สวัสดีค่ะ YouTube จ๋าช่อง YouTube จ๋า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สบายจุกุสกุลเนาะ <coughs> เจ้า มาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel จาก YouTube นะจ๊ะ วันนี้ยายแก้วก็มีเมนูเสนอก็คือผัดกะเพรากบแกงกบนะจ๊ะอันนี้ต้มยำกบใส่ใบมะขามอ่อน ต้มแซ่บจ้ะต้มแซ่บต้มแซ่บกบใส่ใบมะขามอ่อนอันนี้ก็เป็นคือเก่าเลยจ้ะที่แก้วชอบ ขนมเทียนจ้ะ แล้วก็เป็นแบบสีดาจ้ะ สีดาสีดายั่วๆจ้ะแล้วก็นม นมเต้าหู้ แล้วก็เป็น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มากินน้ำกันเลยจ้ายั่วๆจ้าจวด จวดจวดด้วยจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นผัดกะเพรากบข่อยบ่ มันจะไปเห็นเด้เนี่ยเอาขึ้นมาสิเลย <laughs> อร่อยจนแลกมือแลกไม้ ขออนุญาตด้วยจ้ะ กินกบอ่ะมันมีกระดูก ต้องปั้นไง ปั้นกระดูกกบ เมื่อขาตุ้ยมัน ใบมะขามอ่อนไปต้องนั่งนั่ง มันน้ำจะกินแซ่บพี่น้อง อืมจับต้มต้มใบมะขาม แกงปลา แกงปลากบ กระดูกมันเยอะ กบตัวมันใหญ่หนังกบ พี่น้องโรคไม่เข้ามากเป็นตาญาติเนี่ย บ้านคอยก็โอ้ญาติเป็นยังคนข้างบ้านติดนะ คนข้างบ้านติดแล้ว หมอแบบว่าหมอเอาไปเมื่อวานนี้ ติดหมดครอบครัวเลยจ้ะ โรคอุบัติใหม่ ก็จะหากินลืมตาอาปากได้ก็เป็นอีกแล้ว ประเทศไทยพอจะลงตัวจ้ะเป็นอีกแล้วจ้ะเป็นแต่นาย เดือดร้อนไปเบิด ไม่เดือดร้อนยังไง ลูกบ่มีงานเฮ็ดลูกบ่มีเงินตรงให้เฮาเฮาก็อด เฮาก็กินอดกินยาก เดี๋ยวต่อไปยายแก้วก็จะพักลูกกินไข่ต้มกับข้าว ออกไปไหนก็ได้ บ่ไม่ลูกบ่ได้ต้องหายมันก็ กินไข่ต้มหนึ่งฟองประหยัด ซื้อไข่มาแผงหนึ่ง ก็หนึ่งฟองแบ่งกัน สี่คน คนละสี่ กูได้กินหมดแล้วแล้วไป บอกให้ลูกให้หลานเขาบ่กินหรอกเขาอ่ะแบ่งให้หลานให้ลูกละ เอากินน้ำพริกป่นก็ได้น้ำพริกป่น ปลาร้า ซื้อปลาร้าของพิมพิพายไว้ กินประจำของพิมพิพาย เอาพริกป่นมาใส่ เอา ปลาร้าพิมพิพาย เหยาะเหยาะเหยาะ กินประจำจ้ะ ต่อไปเขาจะบ่มีเมนูนี้หรอกบ่มีเมนูอย่างนี้หรอก ต่อไปเด้อไปหรอกภายภาคหน้ากันภายภาคหน้ามันกิจการดีก็ อาจจะมีอาจจะบ่เป็นจ้ะ อาจจะกินปกติ ว่าไว้ฟังซื่อ จงแม่หมูฟังหมูเจ้าฟังซื่อ ว่าไปว่าไม้กับกินข้าวกล้วยแล้วโอ้ กินหมดไปได้พี่น้องเนาะกินข้าวไปเถอะกินหมดถ้วยไปได้นะพี่น้องต้องแบ่งว่าตอนแรกนะ ยายแก้วกินข้าวเนี่ย ข้าวกล่องนี้ต้องกินสองเวลาจ้ะวันกินข้าวสองเวลาจ้ะ เก็บไปก่อน มันกลับเปล่าอ่ะ อืมแซ่บ อืมประชากินเยอะ ไม่ไหว มันแซ่บไหมอืม อืม ผัดกบก็แซ่บ เดี๋ยวจะเป็นกันหมด ชาวบ้านชาวบ้าน ออกไปหากินก็ยัน โอ้ยกินไปกินมามันไหลเอ้ยเพิ่นไหลแตกไหลพี่น้องบ่ได้ว่าเลยบ่ได้ว่าหมูเจ้าฟังเลย เอ้ย ยายแก้วมักเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วก็เป็นข้าว เหนียวสิว่า ปวดหัวเมื่อคืนนี่แหมปวดบักไงบักโตปวดโอ้ย เลยกินข้าวเหนียวอีกแล้ว ยายแก้วปวดไหลเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ที่จะแก้วกินต้มยำอึ่งใส่ใบมะขามเป็ดต้มยำกบใส่ใบมะขามอ่อน แล้วก็ แกงปลากบ แล้วก็ ขนมเทียน ใครผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดติดตามด้วยนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะเจ๊แก้วกาขอบคุณเป็นอย่างงามเลยจ้า ขอให้โชคดีมีไซอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินยำปัญญา แล้วก็ เฮงๆปังๆปีใหม่นะจ๊ะสุขุสุขคนเด้อลำลำรวยๆกันนะจ้าบ๊ายบาย